เรียนรู้การบวกลบด้วยจำนวนติดลบทำอย่างไรมาดูกั
Sorry ass D J.
นนะครับอืมนะฮะข้อนี้นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า a ของเรานะครับ มีค่าเป็นลบสอง b เป็นสามแล้วก็ c เป็นลบเจ็ดอยากได้ลบ a ลบกับวงเล็บ b บวกสี่อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นจากการแทนค่าตัวแปรนะครับ ตัวแปรของเราคือ a เป็นอะไรลบสอง b b ในวงเล็บ b คือเลขสามบวกกับ c c คือติดลบเจ็ดนะครับ มีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน โอ้โห วงเล็บมีสองอัน เอาทำจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะฮะ อันนี้ลบคูณลบจะกลายเป็นบวกสองนะฮะ แล้วก็ลบด้วยวงเล็บนี้ บวกเจอลบนะฮะ เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ค่าลบนะฮะ ได้สามลบเจ็ดโอ้สามลบเจ็ดทำยังไงอ่ะ เออสามมันก็เป็นค่าบวกใช่ไหมบวกสามอันนะครับ ลบเจ็ดอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้บวกลบหักล้างกันไปอ้าวเหลืออะไร เหลือลบสี่นะครับ โอเคนะครับ ข้างหน้าก็ติดลบใช่ไหมอ่านี่เลขสองบวกไม่ต้องออกมาแล้วนะลบคูณลบจะกลายเป็นบวกสี่ไปนะครับงั้นสองบวกสี่ก็เลยตอบอะไรครับ ตอบหกไปนั่นเองโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อที่สองดิอ่าถ้าเข้าใจแล้วนะมาทำข้อสองได้นะครับ ข้อสองแทนค่า a บวก b ลบ c ส่วน a คูณ b นะฮะคูณ c ด้วยนะฐานนี้มีคูณมีหารด้วยนะฮะโอ้โหนะฮะอ่ะแทนค่า a ไป a เป็นเลขสิบ บวกกับ b คือยี่สิบแล้วลบกับ c c คือติดลบสามสิบไปนะครับ หารด้วย a คูณ b คูณ c a เป็นสิบ b เป็นยี่สิบแล้วก็ c ติดลบสามสิบไปนะครับอ่ายังไงโอเคอันนี้บวกกันก่อนนะครับอ่าหมุนก่อนจากซ้ายไปขวานะครับอ่าสิบบวกกับยี่สิบได้สามสิบไปนะครับ ลบคูณลบจะกลายเป็นบวกสามสิบโอเคนะหารด้วยนะฮะโหตัวนี้คูณกันนะฮะอันนี้มีลบตัวเดียวตอบติดลบแน่นอนมันคูณกันหมดนะครับ อันนี้สองคูณสามเป็นหกมีศูนย์กี่ตัวหนึ่งสองสามสามตัวนะครับหกพันคำตอบเท่าไหร่วะเนี่ยอันนี้บวกกันได้หกสิบนะหกสิบหารด้วยลบหกพันศูนย์ตัดศูนย์ไปเลยดิกอ่าข้างบนเป็นบวกนะบวกหารลบจะกลายเป็นลบนะฮะเอาหกหารแล้วกันหกหนึ่งเป็นหกหกหนึ่งเป็นหกเหลือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองโอเคจบ